ต้องค่ะ ยากขึ้นเรื่อยๆ อะไรที่มันยากขึ้นรู้ไหม ก็เพราะว่าความทุกข์มันน้อยลง หมายถึงว่าความทุกข์ที่เป็นเวทนา พอมันน้อยลงเนี่ยแหละ มันคือสิ่งที่ทำให้เข้าไปแยกขันธ์ได้ยากขึ้น ที่วันนี้สามารถที่จะเข้าไปรู้ขันธ์ได้ง่าย ก็เพราะว่าวันนี้เป็นคนที่โคตรจะงี่เง่ามาก งี่เง่าแบบโคตรโคตรอะเมื่อก่อนนี่คือร้องไห้ได้แทบทุกวันอะหาเรื่องงี่เง่าพาคนอื่นปวดหัวได้ตลอดเวลา แฟนกงแฟนเก่าก็คือรู้กันหมดอะในช่วงเนี้ยวันนี้เกิดความทุกข์น้อยลง ความรู้สึกอารมณ์อะไรต่างๆ มันน้อยลง เพราะว่าเวลาที่เราเกิดอารมณ์อะไรขึ้นมาปุ๊บอะวันนี้เข้าไปรู้เลยไง เวลามีคนมาคอมเมนต์ด่า คอมเมนต์นู่นนี่นั่น ช่วงแรกอะช่วงแรกจะมีความโกรธขึ้นมาบ้าง มีการจดจำ มีการเก็บมาคิด แต่พอวันนี้เข้าไปรู้ปุ๊บ แป๊บเดียวแล้วมันก็ดับ วันนี้มองว่ามันคือการที่วันนี้ฝึกปฏิบัตินะ แต่พอเราทำไปเรื่อยๆอะมันทำให้เฉยๆได้มากขึ้นอะเออ มันมองเป็นเรื่องปกติอะพอเราจะมีอารมณ์เราเข้าไปรู้มันก็ตัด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  พอมันตัดไวอะมันก็เลยทำให้วันนี้ได้เข้าไปแยกขันธ์น้อยลง <laughs> ไอ้ความสุขหรือความเฉยๆนั่นแหละ สิ่งที่มันดูยาก มันดูยากกว่าเวทนาความทุกข์ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องเข้าไปดูด้วยก็คือความสุข ช่วงเนี้ยเวลาที่วันนี้มีความสุข วันนี้ก็ต้องเข้าไปรู้แล้ว ความสุขก็คือเวทนา มีสังขารปรุงแต่ง มีสัญญาจดจำ มุมมองของวันนี้ก็เลยกลายเป็นว่าจะกระทบมาใช่ไหม ก็กระทบมา เออดี ฉันจะได้ปฏิบัติ บางทีรู้สึกว่ามันไม่ทุกข์นานๆจนแบบเฮ้ยไม่มีเรื่องให้มาทุกข์เลยเหรอวะ ตอบอย่างน่าหมั่นไส้เลย